ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นในโหมดมัมมี่นะครับ ซึ่งปืนที่ผมจะเอามาใช้นะครับ ก็จะเป็นปืน 5,999 บาทนะครับ เป็นปืนถาวรตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่ผมได้รีวิวเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะเอามาเล่นมัมมี่นะครับ เมื่อวานผมกะว่าจะทำคลิปซะหน่อยแต่ว่าไม่ได้ทำสักทีนะครับ เพราะว่าไปห้องไหนก็เจอแต่โปรเจอแต่โปรนะครับ วันนี้ก็เลยแบบเจอห้องที่แบบว่าไม่มีโปรเนาะมาลองเล่นกัน เอ้ากระโถโดนหลอย โดนมัมมี่หลอย เดี๋ยวคราวหน้าจะไม่ให้มัมมี่แบบหลอยได้เลย จะไม่ยอมให้มัมมี่ตัวไหนแบบว่ายอมตบเลย <laughs> รอบนี้พลาด มา รอรอบใหม่เลยครับ เย่เย่เย่นี่นะครับคือปืน 5,999 บาท กระบอกใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เพิ่งอัปเดตเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วแหละนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็ ไปย้อนดูได้นะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ไปเราไปหาอยู่ไหนดี อยู่จุด B ดีกว่า วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะครับ เป็นวันแห่งความรักนะครับ เจียมก็จัดโปรโมชั่นมาหน้าเว็บก็ล่มนะครับ คือคนกระหน่ำเติมอ่ะ <laughs> เพราะมันมีแต่ของที่คนอยากได้ไง เอ๊ะแหม นึกว่าจะไม่ขึ้นเลยนะไม่ให้ไป โอ้รู้สึกว่ามัมมี่นี่ครึ่งห้องแล้วอ่ะ เฮ้ยผมอยากอยู่ตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย ปืนนี้มัน ยังไงอ่ะ คือปืนนี้นะครับ กระสุนไม่จำกัดนะครับ แล้วเวลาเรากดยิงลากค้างไว้ใช่ไหม เห็นปะ มันจะยิงเร็วขึ้นนะครับ เหมือนเราใช้ skill กด Z อะนะครับ เราหามี่กว่า รอมัมมี่มานะครับ โหมดมัมมี่นี้มันกดคลิกขวาซูมไม่ได้นะครับ พวกปืนทุกกระบอกเลยเนี่ย ไม่รู้ทำไมมันกดซูมไม่ได้ เห็นปะนี่ผมซูมนะ แม่งไม่ซูมให้ แต่ปืนมัน ทำเหมือนซูมอะทั้งที่มันก็ไม่ได้ซูมเลย ปืนนี้แรงนะครับ ใครที่ดูรีวิวแล้วก็คงจะรู้นะครับ ว่ามันแรงแค่ไหนนะครับ ถ้าเรามายิงมัมมี่นะครับ ไม่ผมยิงให้ดู บวก1รัวๆกระสุนไม่จำกัดอะคือยิงเล่นได้อะไม่ต้องกลัวว่ากระสุนจะหมดอะ อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยถอยก่อน ติดวาร์ปด้วยตอนเนี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยมัมมี่วะ ไป บังอีกไอ้พวกวิ่งช้าเนี่ย กระสุนไม่จำกัดอ่ะ กระสุนไม่จำกัดอ่ะ อาจจะตามมาอีกตามมาอีก ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วผมล่วงคนเดียวอ่ะ อุ้ยแม่งมาแล้วแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว เอ้าไอ้เหี้ยนี่ วิ่งผ่านผมโอ้ยเปลี่ยนลูกอยู่เปลี่ยนกระสุนอยู่เฮ้ยผมว่าผมโดนแน่วะ อุ้ยเยอะว่ะ อุ้ยเยอะเยอะจริงเยอะจริงเยอะจริงอุ้ยกระเด็นแม่งกระเด็นอย่างเดียวเลยเฮ้ยเฮ้ยต่อยกันไอ้เหี้ยรอดไปเนี่ย สองคนอยู่ในห้องเฮ้ยผมติดว่ะไอ้เหี้ยโอ้รอแดกผมโคตรเยอะตอนเนี้ย กระสุนแม่งไม่ค่อยจะมีด้วยเอ้ยมีลืมไปว่ามันไม่จำกัดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกไอ้เหี้ย <laughs> อย่ายุ่งกับกูอุ้ยโอ้ยแม่งวิ่งโคตรเร็วเลยไอ้สัตว์ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะเนี่ย วิ่งไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย ขอได้เด้อเว้ย ผีแม่งโหดจริงห้องนี้ อะไรวะ ภาคอะไรวะไม่ผมบักเหรอ ไม่บักนะ ลองทดสอบด่าคนนี้เฮ้ยคุยเลยอ่ะมึงอ่ะเอ้ยหนีไปไหนวะ แสดงว่าไม่ไม่บักนะครับเพราะว่าเข้าห้องมายังไม่ได้กดพูดไมค์เลย โอเคไม่ไม่บัก เฮ้ยถอยถอยกูขอขึ้นก่อนดิ มีใครเป็นนะ ตรงไหนเป็นบอกด้วยเอ้ยได้ยินเสียงมัมมี่วะ อยู่แถวไหนผมว่าอยู่แถวนี้ ถ้ามันมีการปะทะกันเกิดขึ้น อันนี้ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วยิงช่วยเพื่อนก่อนแล้วกระสุนไม่จำกัดเราช่วยได้ ไม่ <laughs> ต้องห่วงครับ รีบมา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  รีบมาเลยรีบมาเลย มัมมี่มายังวะ ตามไปคนนี้มาปะ ไม่ตามมา โอ้ยคันแป๊บ เพิ่งอาบน้ำใหม่ๆเลยเนี่ย ก่อนจะมาถ่ายคลิปเนี่ย เดี๋ยวผมปิดเสียงล็อบบี้ก่อน ยิงแม่งเลยเดี๋ยวข้างบนแม่งกระโดดลงมา <laughs> ถอยก่อนถอยก่อน ลงมาไหม จะมาไหมฮะไม่มา ไปดูกันว่าอยู่ตรงไหนโอ้ยเพื่อนเราอยู่ตรงนี้เยอะมากอยู่กับเพื่อนดีกว่า <laughs> ฮัลโหล ไปไหนกัน ผมมัมมี่ไม่อยู่อ่ะ มัมมี่ไปไหนเนี่ย มัมมี่มีกี่ตัวเนี่ย มีอยู่5ตัวเฮ้ยแม่งเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว โอ้เฮ้ยไม่กระโดดขึ้นสักที เนี่ยทีมงานจีนเขาน่าจะอัปเดตให้ตรงนี้มันกว้างขึ้นนะแล้วก็วิ่งได้2เลนอ่ะจะได้วิ่งสวนทางกันได้เนี่ย แล้วก็ปรับตรงนี้ให้มันกว้างๆหน่อย ความคิดผมนะ <laughs> ถ้าปรับให้ก็ดีเลยจะขอบคุณมากโอ๊ยโอ๊ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโทษโทษโทษ เฮ้ยข้างในนี้ยังไม่หมดอีกเหรอข้างในเนี้ย เฮ้ยขอเล่นหน่อยได้ไหม ขอเล่นได้ไหมเนี่ยกระสุนไม่จำกัดขอเล่นได้ปะ ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยอยากเล่นอ่ะขอเล่นหน่อยได้ไหม เนี่ยเล่นได้ไหม โอ้ไม่ให้เล่นเหรอ ขอเล่นหน่อยได้ไหมเนี่ยได้ไหมเอาไม่ฮิวอีกโอ้โห ขอเล่นปืนหน่อยขอเล่นปืนหน่อยได้ไหมได้ไหมขอเล่นหน่อย ได้ปะ โอ้โหไม่ให้เล่นอีกงกอ่ะงกยัง อยากเล่นปืนเนี่ยผมไม่เคยเล่นเลย ขอเล่นหน่อย ผมปิดไมค์ไว้ไม่ได้เปิด โอ้ยเบียดเหลือเกินมันแคบ เฮ้ยเผื่อมีมัมมี่มาโยนไปก่อนลูกหนึ่ง ฮัลโหล ไปไหนหมดแล้วอุ้ยไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยมันกระโดดมาจากไหนเนี่ยผมไม่เห็นเลยนะเมื่อกี้ มาโคตรเร็วเลยโอ้ยตายตายโอ้โดนสไน ใครวะ ใครวะใครวะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเอ้ยแม่งยิงกู มาครับชาร์จฟืบฟึบโดน <laughs> ยิงใช่ไหมยิงใช่ไหมขอหน่อย <laughs> เอาข้างล่างลงมาครับ โอ้โหไม่ได้แม่งเด้งล่วงลงล่าง <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาเปิดแชทกว้างๆหน่อย มาครับมาครับมาครับไปครับไปบีด่วนเลยครับ go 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 เฮ้ยผมเปลี่ยนปืนดีกว่า เฮ้ยเปลี่ยนปืนพกเป็นพกเป็นหน้าไม้ดีกว่า ได้วิ่งเร็วๆ โอ้ติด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  เป็นปะเนี่ยเป็นเปล่า เผื่อมีคนเป็น โอเคเอ๊ะทำไมบีไม่ค่อยมีคนเป็นเลยวะ ไปเป็นกันตรงหอกัน ขอปืนได้ไหมขอเล่นปืนหน่อยขอเล่นตาหนึ่งตาหนึ่งได้ไหม ขอตาหนึ่ง ขอตาหนึ่งนะขอตาหนึ่ง ปืนกระสุนไม่จำกัด <laughs> ขอหน่อยสไนนี้มันบั๊กนะครับอันนี้มันเป็นสไนเติม 6,000 นะเนี่ย แต่ว่าไอ้ที่เติม50เนี่ยไอ้โปรหน้าเว็บรอบที่แล้วอ่ะคือมันบั๊กอ่ะเติม50 บาทอ่ะแม่งเอามาเล่นในด่านคนด่านมันมีแบบ คือเล่นในโหมด PVE อ่ะปืนเนี้ย ปกติโหมด PVE อ่ะมันจะยิงได้แบบนี้เลยนะครับแต่ว่ามันสามารถเอามายิงในห้องคนได้นะครับไม่รู้ว่า GM เขาจงใจทำหรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่ได้ไปถามเขาเหมือนกัน มา นี่ครับมัมมี่ม้ามัมมี่ม้าเอ้ยตัวดูด ยิงแม่งดิยิงแม่ง เอาติดมุมได้ไหม ขอแบบติดมุมอ่ะอยากยิงแบบเน้นๆ เฮ้ยเนี่ยเจอละ ขอสะกิดหน่อยเอาออกเลย โอ้ขอสะกิดหน่อยไม่ได้หรอ ได้นิดเดียวเอง โอ้ยิงไหนกันวะเนี่ยมันยิงทะลุด้วยนะ เฮ้ยนี่ไง ยิงหน่อยยิงหน่อยขอยิงหน่อยขอยิงหน่อย ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย มาดิขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยแต่แม่งเปิดเกาะแต่แม่งเปิดเกาะ ขอยิงหน่อยแบบขอเน้นๆเลยเน้นๆตรงหัวโอ้โหไม่ได้ มาเอาระเบิดไปลูกนึง อยู่เปล่า เอ๊ะได้ยินเสียงแถวไหนวะอยู่ข้างล่างนี่ปะ ยิงเช็คก่อนเผื่อมี ไม่มีเลยเฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เอ้ยขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วไม่รอดหรอกไม่รอดหรอก เอาให้แม่งตายเอ้าคนอื่นสอยไป <laughs> ไม่ทันนะช้าเกินอ่ะคนอื่นทำไปได้เลย เออ เอ้ยได้ยินเสียงมัมมี่วะนี่เหรอนี่เหรอขึ้นมาอีกแล้วเหรอ ขึ้นมาอีกแล้วเหรอ ขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้วมันขึ้นมาอีกแล้วช่วยยิงเดี๋ยวช่วยยิงช่วยยิงขอหัวเน้นๆเออ โอ้ไม่ได้อีกแล้วอ่ะคนได้มาหมู ผมนี่ตัวทำ damage เลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยเอาลูกก่อนเอาลูกก่อนโอ้ไอเชียไม่ใช่ลูกกระสุน ไม่เป็นไร ได้ระเบิดมาก็ยังดีอ่ะ เอ้ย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 ตกใจหมด นี่ครับระเบิดลูกเดียวอยู่ได้ทั้งเกม อุ้ย ขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยครับขอหน่อย ติดมุมติดมุมติดมุมให้หน่อยเออเฮ้ยตัวหนึ่งไปไหนแล้ววะเฮ้ยแม่งเปิดเกาะเออตายซะ โอ้โห ผมทำ damage ให้แต่ละคนนะเนี่ย ผมโดนแย่งหมดเลย ไม่ได้เลย <laughs> แอบเสียใจนะเนี่ย อะโถ นี่ครับต้องถือธนูครับได้วิ่งเร็วๆอ๋อ เป็นไงล่ะ ไป รวมกับคนเยอะๆดีกว่า ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้เป็น ถ้าเป็นน่ะต้องรีบวิ่งไป มีใครเป็นปะ ไม่มีนะไม่มีนะโอเคดีละ นี่เอานี้ดีกว่าธนูระเบิดเนี่ยจะได้หนีง่ายๆหน่อย ไอคนนี้ปล่อยฟรี โอ้ยผมว่า B แตกว่ะ ขอไปดู B แป๊บ ตรงไหนแตกวะ มันมีครึ่งห้องแล้วเนี่ย รอด้วยดิรอด้วย ยิงแม่งไป โหตรงนี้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  รีบไปก่อน รีบไปก่อนดีกว่า บีอยู่กันกี่คนเนี่ยโอ้อยู่แค่คนเดียว โอ้รีบขึ้นหอเลย เฮ้ยอยู่ไหนปลอดภัยบ้างเนี่ย ไม่มีคนอยู่ใต้หอวะ เฮ้ยทันปะอุ้ยไม่ทัน เกือบไหมล่ะเกือบไหมล่ะอุ้ยโดนดูดมีใครอยู่ปะ เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยดิเออตามไม่ทันหรอก ยังไงลูกผมก็ไม่จำกัดอยู่แล้ว นี่ยิงแม่งกาดแม่งอย่างนี้เลยเอาล่วง มันล่องหนอุ้ยข้างหลังก็มี อุ้ยติด ต้องสะบัดเมาส์แบบไวๆอ่ะ <laughs> คือสุดอ่ะเมาส์แพดยาวแค่ไหนก็สะบัดแม่งเท่านั้นอ่ะ <laughs> ลากได้ยาวเลยนะผมเตรียมพื้นที่ไว้แล้ว เฮ้ยเสียงมันมีที่ไหนที่มาแล้วมัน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 มาแล้ว อุ้ยไม่ได้หรอก กระสุนไม่จำกัดอ่ะน้อง โอ้มัมมี่เหลือกี่ตัวเฮ้ยไม่ใช่คนดิ คนเหลืออีก4คนไหวปะวะ เฮ้ยเดี๋ยวไป support ให้เดี๋ยว support ให้ โอ้โหแม่งจะปล่อยกูไปไม่ได้เลยเหรอ ไอ้สัส ถอยก่อนถอยก่อน ลำบากแน่ขออยู่ด้วยขออยู่ด้วย เฮ้ยหลบก่อน อุ้ยทำไมยิงไม่ออกเออยิงออกนี่ว่ะ อุ้ยเกือบโดนไอ้เชี่ย อุ้ยโดนดูดเอ้ยชิบหายแล้วไป อย่าเข้าใกล้ผม ขอร้องขอร้อง FC พี่นิวขอบมากครับ อุ้ยไอ้เชี่ยโดนเลยสัตว์ <laughs> เหลืออีก2ตัว แม่งเปิดเกาะอัดเข้ามา ใต้หอเขาอยู่เจเลไม่ทำอะไรเจเลแล้วกันปล่อยเจเลเข้าไป <laughs> อีกตัวหนึ่งแม่งวิ่งไปนู่นแล้วไปไหนแล้ววะมาเรียบร้อย เหลือแค่ตัวข้างล่างครับ ปล่อยเข้าไป <laughs> จะไม่ทำอะไรเขา เฮ้ยยิงเลยดิยิงเลยยิงเลย ไม่ยิงไง <laughs> โดนตบครับ มัมมี่ชนะอ้าวโถกะจะให้เป็นรอบที่8แล้วเลย คลิปจะได้ไม่ยาว นะครับเวลาคลิปมันยาวแล้วมันลงนานไง render นาน render นานนะครับลงไม่นานหรอกเน็ตบ้านมันแรงพอ เอ๊ะอยู่ B ดีกว่า เผื่อตัวเองเป็น อยู่ด้วยนี่ไงผมว่าแล้วเผื่อตัวเองเป็นไงอ่ะ ชิบหายแล้วเชี่ยมันยิงกระหน่ำมันกระหน่ำยิงผมเนี่ย โอ้ ชอบมาเป็นรอบใกล้ๆจบเกมเนี่ยไม่รู้ทำไม เดี๋ยว เฮ้ย ขอเหอะอุ้ยแม่งไม่โดนเชี่ย เอ้ยยิงอยู่นั่นแหละ ถอยก่อนถอยก่อน ต้องได้สักตัวดิวะ แม่งหลบได้เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน แม่งมีทั้ง4รูทั้งบอม ผมขอใส่เซตวิ่งก่อน จะวิ่งไวๆ เป็นชุด Ghost Rider ปีกเหมือนเดิมก็พอ ปีกไม่ใช้ปีกหัวใจนะพอดีว่าผมไม่ได้ใส่ การ์ดเปลี่ยนกระสุนไวมาด้วยดิ เป็นชุดเซต Ghost Rider ก่อน โอ้แล้วมัมมี่ มีอยู่3ตัวไหวปะเนี่ย เอาข้างบนลงมาก่อน ไม่ลงว่ะเฮ้ยแม่งยิงไม่เลิกเลย เฮ้ยเดี๋ยว บอมหมู ห้าวมันห้าวเดี๋ยว รอมันเป็นเดี๋ยวผมยิงแม่งกลับบ้าง โย่วิ่งไวกว่าเดิมเยอะเลยแต่ถ้าเกิดใส่ปีกหัวใจอ่ะมันวิ่งไวกว่า ไม่ไง <laughs> ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจวิเชี่ยกดกระโดดไม่ติดอ่ะ นี่ไงยิงกูเหรอ วิตบไม่โดนว่ะ อ่ะไม่ล่วง <laughs> ระเบิดอ่ะล่วงลงล่าง เฮ้ย แล้วมันมีมีดว่ะ ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ทันหรอก <laughs> ผมไวกว่า นี่ถ้าเกิดของผมแบบจัดเต็มนะยังไงผมก็ไวกว่า อันนี้ผมไม่มีอ่ะผมไม่มีชุดเซตไฟอ่ะ ถ้าผมมีนะ ผมใส่เซตทั้งวันอ่ะเซตวิ่งไวอ่ะ มามัมมี่ตอนนี้ครึ่งห้องแล้ว แม่งโดนว่ะ ยังเปิดเกาะไม่ได้ เปิดเกาะตอนนี้มันเสียของไง ต้องรอแบบว่าเรามีจังหวะทำความเร็วกระโดดพุ่งไปไง ตอนนี้เราไม่มี กดไปก็เท่านั้นแหละ <laughs> โล มาเพื่อเราเปิดแล้วครับเราต้องช่วยกัน จังหวะนี้แหละฟึบ ทำความเร็วได้แล้วกูอุ้ย ไม่โดนว่ะ อุตส่าห์ทำได้เมื่อกี้ ลากมาสักคนดิ อุ้ย เด้งมาสักคนอุ้ยไม่ได้ว่ะเอ้ยเพื่อนเราจัดการ เฮ้ยผมใกล้ตายแล้วโอ้โหตายเลย รอบเนี่ยตายของจริง คุยเรื่องอะไรกันเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย คุยเรื่องอะไรกัน ไปครับรอบสุดท้ายครับ นี่ จะซื้ออะไรจะซื้ออะไร ไป ปึ๊บมาแล้ว บังแม่งเลยบังไม่ขึ้นเลยใครยิงผมเนี่ย เฮ้ยเป็นปะเนี่ยเป็นปะเนี่ยไว้ใจไม่ได้ <laughs> เป็นจริงด้วยโอ้ถอยก่อน ถอยก่อนดีกว่า <laughs> ไอ้เหี้ยข้างหลังก็มีเฮ้ยเหี้ย เฮ้ยกระสุนไม่จำกัดอะกลัวอะไร <laughs> ถอยก่อน เวลาผมวิ่งมาแถวๆนี้ผมชอบติด โอ้มันมีโคตรเยอะเยอะชิบเป่งเลย มาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้วตอนนี้ มาครับ เอ้ยตรงนี้ไม่ได้อยู่ประมาณตรงนี้ดีกว่า อย่าบังเยอะก็แล้วกัน ผมกระสุนไม่จำกัดผมขอยิงก่อนเพราะว่าผม กราดได้แบบเละเทะ ไม่ต้องกลัวว่ากระสุนจะหมด ใครจะเอาก็เอาเลย เฮ้ย เกือบวิ่งวนแม่งเลย <laughs> หลบแบบดิจิตอล เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห แม่งโดนอ่ะ บัก2ลูก ไอชิบหายแล้ว ผมโจรต่อไม่ได้แล้วสงสัยต้องพลีชีพ ต้องพลีชีพครับเราต้องตาย มันมีแม่งกดฆ่าตัวตายไม่ได้ด้วยนอกจากใช้โปร <laughs> เอา เดี๋ยวนะผมโยนได้ยัง โยนได้แล้ว มันยังบั๊กอยู่มันยังบั๊กอยู่รอบนี้โยนได้อีกลูกหนึ่ง เท่ากับว่าผมโยนได้4ลูกเนี่ย เพราะถ้าเกิดผมเปลี่ยนร่างมันก็จะโยนดิแต่ว่าผมต้องตายหรือไม่ก็รอ skill cooldown เนี่ย ตอนนี้คือผมทำอะไรไม่ได้เลย ทำได้แค่อยู่เฉยๆต้องรอ skill cooldown นับถอยหลัง20วิอะ แต่ไงคนก็ไม่รอดหรอก มัมมี่ชนะอยู่แล้ว เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับอาฆาตตัวตาย <laughs> ไม่รอดไม่รอดหรอก มาครับรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายจริงๆปะเนี่ย พิมพ์แชทเฟซกัน <laughs> มาต่อ เล่นเกมกันก่อน รอบนี้ไม่เป็นปกติรอบสุดท้ายเป็นตลอดโอ้หอเป็นครับหอเป็น ผมว่าต้องมีแตกอะหอ อย่าพามัมมี่มานะเว้ย <laughs> อย่าพามานะ ขอยิงเล่นหน่อย โคตรรัวดูดิ มาขึ้นมาขึ้นมารีบขึ้นมารีบขึ้นมา ก่อนจะไม่รอดขึ้นมาเลย ผมขออยู่แถวหน้า <laughs> ขออยู่แถวหน้า ห้องนี้มันดูเงียบๆเนาะเปิดไมค์คนในเกมดีกว่า ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไดยินบ่ มีใครไดยินบ่ เอ้ผมยังไม่เปลี่ยนมีดสักที ยังเป็นมีดอันนี้อยู่เลย มัมมี่มีอยู่4ตัวครับ ไม่มีมัมมี่แวะมาเลยอะ สงสัยเราต้องแวะไปหาเองแล้ววะ โอ้ยข้างบนผมว่าข้างบนน่าจะแตก น่าจะมีแตกแหละ ขึ้นไปข้างบน อุ้ยคน <laughs> ตกใจตกใจ ไปนั่นเลยไปข้างในเลยไปข้างในเลย ถ้าใครมายิงอะไรนี้เนี่ย เอายิงทีแม่งหายเลย <laughs> อุ้ยแม่งมาแล้วล่องหนมาแล้ว ล่องหนมาแล้วห้องหนมาแล้ว อ่านเข้าไปครับรัวๆครับ หายยังวะหายไปแล้วมั้ง นะครับเติมลูกเติมลูก มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนอะ ยิงช่วยผมทีอุ้ยผมร่วงว่ะ จบครับผม คลิปนี้ยาวแน่ๆเลยครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับผม